เลือกมหาวิทยาลัยระดับท็อปของเซี่ยงไฮ้ต้องดูอะไร เทียบให้เห็นภาพระหว่าง Fudan และเจียวทง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อติดตามข้อมูลดีๆเรียนต่อจีนนะคะ จุดเด่นด้านสาขาวิชา Fudan แข็งแกร่งทั้งสายมนุษยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และแพทย์ โดยเฉพาะเศรษฐศาสตร์และวารสารศาสตร์ เจียวทง สายวิศวกรรมสุดแกร่ง โดยเฉพาะวิศวกรรมและคอมพิวเตอร์ติดอันดับโลก สไตล์ของมหาวิทยาลัย Fudan วิทยาเขตฮั่นตาน ให้ความรู้สึกวินเทจ มีเสน่ห์ทางวัฒนธรรม เจียวทง วิทยาเขตหมิงหัง ทันสมัยใหญ่โต ให้ความรู้สึกไฮเทค ระดับความเป็นสากล Fudan มีความร่วมมือกับนานาชาติกว้างขวาง นักเรียนต่างชาติเยอะ เจียวทง มีหลักสูตรภาษาอังกฤษหลากหลาย ความเป็นสากลสูง แนวทางการทำงาน Fudan โดดเด่นในสายการเงิน สื่อ และที่ปรึกษาธุรกิจ เจียวทง เด่นด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการเริ่มต้นธุรกิจ ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย Fudan มีกิจกรรมทางวัฒนธรรมหลากหลาย เหมาะกับสายอาร์ต เจียวทง บรรยากาศนวัตกรรมและสตาร์ทอัพเข้มข้น เหมาะกับคนรักเทคโนโลยี คุณเลือกมหาวิทยาลัยไหน มาแชร์กันในคอมเมนต์เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อติดตามอัปเดตข้อมูลดีๆจากจิ้นปู้